นิยายเสียงเรื่อง ลิขิตอธิษฐาน ตอนที่เก้า ขวัญชีวีนั่งเงียบมาตลอดทางที่นั่งเรือกลับมายังเรือนพักของคุณหลวงสุรเดช ตอนนี้ในใจของเธอนั้นมัวแต่ครุ่นคิดว่าหน้าที่ของเธอณที่แห่งนี้คืออะไร ใบหน้าพริ้มเพรานั้นเคร่งขรึมลงด้วยเพราะใช้ความคิดอย่างหนัก หญิงสาวนึกย้อนถึงภาพที่แวบเข้ามาในหัวเมื่อตอนที่เธอไหว้พระอธิษฐานต่อหน้าองค์พระพุทธชินราช ภาพตอนที่เธอล้มลงพร้อมๆกับภาพวาดสีน้ำมันของตระกูลหานวานิช และใครอีกคนที่กำลังเดินเข้ามาในห้องนั้น คุณวันสิริ หมายความว่าคุณวันสิริเองก็ถูกพามายังอดีตด้วยเหมือนกันอย่างนั้นหรอ หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับตระกูลหานวานิชจริงๆ ขวัญชีวียิ่งคิดก็ยิ่งแปลกประหลาดใจ เพราะถ้าหากจะลองนับย้อนไล่ผังครอบครัวขึ้นมาดูแล้วล่ะก็ ต้นตระกูลหานวานิชดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นในยุคนี้สินะ ในขณะที่ขวัญชีวีมัวแต่ครุ่นคิดเรื่องของตัวเอง คุณหลวงหนุ่มก็มัวแต่ครุ่นคิดเรื่องของหญิงสาวตรงหน้าเช่นกัน หล่อนมีเวทมนต์หรือคุณไสยอันใดกันแน่ จึงทำพิธีปลุกแม่หญิงชมนาทให้ฟื้นคืนสติมาได้ จะว่าไปหล่อนก็ใช้วิธีแปลกประหลาดตั้งแต่ตอนเข้ามาช่วยชมนาทที่อยุธยาแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าขวัญชีวีไม่เข้าไปช่วยก็คงต้องเป็นเขาที่เป็นฝ่ายยื่นมือเข้าไป และอาจจะต้องเกิดเรื่องอื้ออึงให้ติฉินนินทาวุ่นวายตามมา ดังนั้นชายหนุ่มจึงเฉยเสีย และปล่อยให้ขวัญชีวีเป็นฝ่ายช่วยชีวิตชมนาทแทนที่จะเป็นเขา แม่ขวัญ รู้จักกับเจ้าชมนาทมาก่อนหรือ ก็ไม่เชิงเจ้าค่ะ คืออีฉันรู้จักคนที่หน้าคล้ายกับคุณหนูชมนาท เธอเป็นญาติอีฉันเอง ขวัญชีวีเอ่ยตอบไปตามตรง หากคุณหลวงหนุ่มขมวดคิ้ว พลางเอ่ยถามอย่างสงสัย ไหนหล่อนว่าหล่อนไม่มีที่พึ่ง จนต้องไปอาศัยอยู่วัดอย่างไรเล่า แล้วทำไมจู่ๆตอนนี้ถึงมีญาติเสียแล้ว หลวงสุรเดชเอ่ยถามเสียงเข้ม ตามประสาคนที่เคยต้องสอบปากคำผู้ร้ายอยู่บ่อยครั้ง และครั้งนี้คนที่ต้องเป็นฝ่ายตอบคำถาม ก็กำลังเหงื่อตก ด้วยไม่รู้ว่าจะตอบชายหนุ่มตรงหน้าอย่างไร หลวงสุรเดชมองใบหน้านวลที่เม้มปากนิ่งแล้วก็ถอนหายใจ ตัวเขาเคยสอบปากคำโจรผู้ร้ายมาไม่รู้เท่าไรต่อเท่าไร หากสุดท้ายก็ต้องมาจนใจกับผู้ร้ายปากแข็งตรงหน้า ที่ทำเอาเขาใจอ่อน จนไม่อยากจะทำให้หล่อนไม่สบายใจ เอาเถิด หากไม่อยากบอก ฉันก็ไม่บังคับ แต่สักวันหนึ่งฉันเองก็ต้องรู้ให้ได้ ว่าหล่อนเป็นใครมาจากไหนกันแน่ แม่ขวัญ คุณหลวงหนุ่มเอ่ยพลาง จ้องใบหน้านวลพริ้มนั้นอย่างคลางแคลงใจ หญิงสาวดูเหมือนจะปกปิดภูมิหลังของตนเองอย่างมิดชิด ซึ่งในตอนแรก หลวงสุรเดชเองก็ไม่คิดสงสัยอะไร ด้วยครั้งแรกที่เจอกันนั้น หญิงสาวหนีจากพ่อแม่ที่จะพาหล่อนไปขาย หากบัดนี้ใบหน้าเรียวที่งามเฉิดฉายนั้น ทำให้หลวงสุรเดชต้องตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้ง แม่ขวัญ หล่อนเป็นใครกันแน่ การพูดจาและการแสดงออกถึงภูมิรู้ต่างๆของเจ้าหล่อน และตอนที่เดินทางกลับมาพิษณุโลก เจ้าหล่อนก็ประคบประหงมชมนาทราวกับแม่ไก่ฟักไข่ ทำไมเจ้าหล่อนต้องช่วยเหลือชมนาทขนาดนั้น แถมเมื่อครู่ยังเรียกกันด้วยชื่อแปลกๆ หรือหล่อนจะรู้จักกันมาก่อน ขวัญชีวีพยายามทำเป็นแกล้งมองไม่เห็นสายตาพินิจพิเคราะห์จากคุณหลวงตำรวจ ที่นั่งเพ่งเธอราวกับเป็นของประหลาด หากสายตาคมปลาบที่จ้องเธอไม่วางตานั้นทำให้หญิงสาวร้อนๆหนาวๆจนต้องรีบหยุดบรรยากาศที่น่าอึดอัดนี้ คุณหลวงเจ้าคะ ในยุคนี้มีคนนามสกุลหานวานิชหรือไม่เจ้าคะ จู่ๆ ขวัญชีวีก็โพล่งถามขึ้นมา ทำให้หลวงสุรเดชสะดุ้ง ด้วยกำลังคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับตัวของหญิงสาวจนเพลิน แต่ก็รีบเก็บอาการอย่างรวดเร็ว ก่อนจะนึกทวนคำถามอย่างแปลกใจ นามสกุลหานวานิช คือสิ่งใด ขวัญชีวีอ้าปากจะอธิบาย แต่จู่ๆก็นึกขึ้นได้ เออว่ะ สมัยนี้ยังไม่มีนามสกุลนี่หว่า ต้องรัชกาลที่หกถึงจะเริ่มใช้นามสกุลกัน เวลาทีนี้ อ๋อ เออ คือหมายถึงชื่อบ้าน ชื่อเชื้อสาย ชื่อตระกูล อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากรู้ว่าคนคนนี้เกี่ยวข้องอย่างไรกัน เป็นคนเชื้อสายบรรพบุรุษเดียวกันไหม ถ้าอีฉันอยากจะรู้ประมาณนี้ จะรู้ได้อย่างไรบ้างเจ้าคะ ขวัญชีวีรีบเอ่ยแก้ตัวเป็นพัลวัน ด้วยเกรงว่าชายหนุ่มจะยิ่งสงสัยในตัวเธอมากขึ้นไปอีก อ้อ หมายถึงเชื้อสาย เทือกเถาเหล่ากอนะหรือ ใช่ค่ะ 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 แบบนั้นแหละ ฉันจะตามหาคนที่มีเชื้อสายนี้ได้อย่างไรคะ คุณหลวงหนุ่มจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของหญิงสาว หล่อนชักประหลาดขึ้นทุกทีที่รู้จักกัน นั่นยิ่งทำให้คุณหลวงสนใจใคร่รู้เกี่ยวกับตัวตนของขวัญชีวีมากกว่าเดิม ว่าอย่างไรเล่าคะคุณหลวง ตระกูลหานวานิชนะคะ รู้จักใครชื่อนี้ ตระกูลนี้บ้างไหมคะ ขวัญชีวีท้วงถาม เมื่อเห็นว่าคุณหลวงชักจะจ้องเธอนานไปแล้ว สายตาคมเข้มที่จ้องมองมา ราวกับเป็นเครื่องจับเท็จแบบนี้ ใครกล้าสบตาด้วยนานก็บ้าไปแล้ว รู้ รู้จักหรือคะ ใครคะ แล้วฉันจะไปพบเขาได้ไหม อาการดีใจที่หญิงสาวแสดงออกจนเรียกได้ว่าเกินงามนั้น ออกจะขัดหูขัดตา และขัดใจหลวงสุรเดชเป็นอย่างมาก มากจนเขาคิดว่า ถึงรู้จักแล้ว เรื่องอะไรจะบอกหล่อนกัน หน้าเขาเหมือนสะพานหรืออย่างไร หล่อนจึงคิดจะใช้เขาเดินข้าม แล้วเฉดหัวเขาทิ้ง ฮึ ทีก่อนนี้บอกไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่ไป ไม่อยากถูกขายไปเป็นทาส แล้วดูหล่อนทำตอนนี้สิ เหมือนเจอเรือใหญ่ แล้วจะถีบหัวขอนไม้อย่างเขาส่งอย่างไรอย่างนั้น เสียงพายที่กระทบกับขอบเรือ ดูจะดังขึ้นเรื่อยๆ จนขวัญชีวีรีบเป็นฝ่ายหุบปากเงียบ จู่ๆคุณตำรวจก็เกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเสียอย่างนั้น ทั้งๆที่กำลังจะได้รู้เรื่องอยู่แล้วเชียว ฉันจะกลับกองตระเวน หล่อนขึ้นเรือนไปพักเถิด แต่หน้าตาดูระรื่นขึ้นแล้วนี่ คงจะหายเจ็บหายไข้แล้วกระมัง ถ้อยคำห้วนๆนั้นมาพร้อมกับใบหน้าที่เกือบจะบึ้งตึง ขวัญชีวีคิดว่าเธอคงหูฝาด คล้ายกับว่าหางเสียงคุณหลวง ดูเหมือนจะแอบกัดเธอหรือเปล่า แต่ไม่ว่าหญิงสาวจะคิดทบทวนเท่าไหร่ เธอก็ยังคิดไม่ออกว่าเธอไปทำอะไรให้เขาหมั่นไส้ หรือโมโหตอนไหนกันแน่ ถ้าคุณหลวงมีงานต้องทำก็เชิญเถิดเจ้าค่ะ ฉันไม่รบกวนคุณแล้ว ไว้คุณหลวงกลับมา เราค่อยมาคุยกันต่อเรื่องคนที่ฉันตามหาก็ได้ อ้อ ว่าแต่เหมือนเราจะยังไม่ได้ตกลงทำสัญญาจ้างงานของฉันเลยนะคะ ไว้ค่อยคุยเถิด เพลานี้หล่อนขึ้นเรือนไปพักผ่อนให้หายดีเสียก่อน คราวนี้หางเสียงดูห่วงใยด้วยใจจริง ขวัญชีวีจึงไม่เซ้าซี้ต่อ เมื่อเรือเทียบท่าเรียบร้อยที่หน้าเรือนพักแล้ว หญิงสาวจึงเดินกลับขึ้นเรือนพักไป โดยมีสายตาที่ครุ่นคิดของคุณหลวงสุรเดช มองตามไปอย่างไม่คลาดสายตา ก่อนที่ชายหนุ่มจะตัดสินใจพายเรือกลับไปยังโรงพักกองตระเวน อย่างมีเป้าหมายในใจ เขาต้องรู้ให้ได้ว่า ขวัญชีวีคือใคร หลังจากที่เรือนของเจ้าคุณศักดิเดชเพิ่งได้รับข่าวดีที่ลูกสาวฟื้นคืนสติหลังจากจมน้ำมาหลายวัน แต่อาการป่วยที่เกิดขึ้นตามมาทำให้คุณหญิงเพ็ญลมจับไปครู่ใหญ่ ชมนาทลูกสาวคนเดียวของครอบครัว อาการย่ำแย่ลงกระทันหัน โดยเฉพาะอาการประหลาดที่ว่าจำเรื่องราวใดๆที่ผ่านมาไม่ได้เลย และจำใครไม่ได้นอกจากแม่ อีกทั้งการพูดจาก็ประหลาด จนหญิงสาวแทบสติแตก เพราะพูดจากับใครไม่รู้เรื่อง พวกคุณเป็นใครน่ะ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง คุณแม่ คุณแม่เล่าให้หนูฟังได้ไหมคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวร้องไห้คร่ำครวญกับอกคุณหญิงเพน เจ้าคุณศักดิเดชเห็นอาการของลูกสาวคนเดียวแล้ว จึงออกมาปรึกษากับลูกชายคนโต ถึงอาการประหลาดนี้ ในขณะที่คุณหญิงเพนไม่กล้าออกห่างจากลูกสาวแม้เพียงก้าวเดียว และซ้ำยังต้องหมั่นมาพูดคุยปลอบใจลูกสาว เพราะเป็นคนเดียวที่หญิงสาวจะยอมคุยด้วย ทำไมอาการของเจ้าชมนาถถึงย่ำแย่ลงเพียงนี้ พ่ออยากจะตามหมอมาดูอาการ แต่ไม่รู้ว่าอาการของน้องเจ้านี้ พ่อควรจะตามหมอยา หมอฝรั่ง หรือหมอผีดี เจ้าคุณกระซิบถามบุตรชายเสียงเครียด หลวงไกรฤทธิ์เอง พอเห็นอาการชมนาถแล้ว ก็เลือกที่จะตอบบิดาไปอย่างตัดสินใจเด็ดเดี่ยว กระผมว่าหมอผีดีกว่ากระมังขอรับเจ้าคุณพ่อ น้องสลบสลายสองสามวันติด พอฟื้นมาก็มีอาการประหลาดคล้ายผีเข้า กระผมพอจะมีเพื่อนที่รู้จักหมอผีคลังๆอยู่ไม่น้อย จะให้กระผมไปติดต่อเลยหรือไม่ขอรับ ดี แต่อย่าลืมไปแจ้งข่าวหลวงสุรเดชด้วย เผื่อว่าทางนั้นจะรู้จักอาจารย์เกจิเก่งๆ จะได้ช่วยเหลือกันได้ เรื่องเกจิอาจารย์ขมังเวทนี่ กระผมว่าติดต่อหลวงดำรงไม่ดีกว่าหรือขอรับ รายนั้นขึ้นเหนือล่องใต้บ่อย น่าจะกว้างขวางกว่าหลวงสุรเดช เอาเถิด ติดต่อไปทั้งสองคนนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อจะเข้าไปดูแม่เพนกับน้องเจ้าเสียหน่อย เจ้ารีบไปเสียเถิด ก่อนจะไม่ทันการ เจ้าคุณสั่งความลูกชายพลางเร่งให้ลงเรือนไป ในขณะที่ตัวเจ้าคุณศักดิเดชหันหลังเพื่อเดินกลับไปดูลูกเมียอีกครั้ง แต่ยังไม่ทันก้าวเข้าห้องลูกสาวไป เสียงคุณหญิงเพนที่กำลังปลอบโยนลูกสาวที่กำลังร่ำไห้อย่างน่าสงสาร ก็ดังลอดออกมา แม่อยู่ที่นี่กับเจ้าแล้ว เจ้าไม่ต้องกลัวอันใดไปนะ เจ้าชมนาถของแม่ หนูอยากกลับบ้านค่ะคุณแม่ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่ ชมนาทร้องไห้ไปคร่ำครวญไป หญิงสาวบ่นพร่ำซ้ำๆประโยคเดิมแต่เพียงว่าเธอไม่อยากอยู่ที่นี่ เธออยากกลับบ้านมาตั้งแต่ฟื้นคืนสติแล้ว คุณหญิงเพ็ญได้แต่ปลอบประโลมลูกทั้งน้ำตา ที่นี่ก็บ้านของเจ้าไงลูก โธ่ถัง แม่จะช่วยเจ้าอย่างไรดี ไม่รู้ว่าแม่ขวัญปลุกเจ้าด้วยวิธีใด จึงมีอาการประหลาดเช่นนี้ คุณแม่คะ คุณแม่บอกว่าคนที่ชื่อขวัญปลุกหนูขึ้นมาหรือคะ ชมนาทหยุดคร่ำครวญชั่วครู่ เมื่อได้ยินชื่อขวัญออกจากปากคุณหญิงเพ็ญ ใช่แล้วจ้ะ แม่ขวัญนี่แหละที่เป็นคนช่วยเจ้าขึ้นจากน้ำ และยังเป็นคนเรียกปลุกเจ้าให้ฟื้นคืนมาด้วย ขวัญนี่ชื่อจริงของเขาชื่อขวัญชีวีหรือเปล่าคะคุณแม่ น้ำเสียงของหญิงสาวตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด คุณหญิงเพ็ญเห็นลูกสาวพูดจาพอรู้เรื่องก็น้ำตาปริ่ม ตอบลูกไปพลางจะร้องไห้ไปพลาง แม่ไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวแม่ให้พี่ชายเจ้าไปถามหลวงสุรเดชให้ เขาเป็นสหายกันย่อมถามไถ่กันได้สะดวก หนูอยากเจอเขาค่ะแม่ ผู้หญิงที่ชื่อขวัญคนนั้น จ้ะจ้ะ ไว้หนูรักษาตัวหายดีแล้ว แม่จะพาไปเจอเขานะลูก โธ่ ทูลหัวของแม่ แม้จะไม่รู้ว่าคุณหญิงเพ็ญรับปากเธอส่งเดชหรือไม่ หากแต่ใครจะรู้ความจริงในใจของชมนาทกัน หญิงสาวดีใจเนื้อแทบเต้น เพราะนับตั้งแต่เธอฟื้นขึ้นมา เธอก็แทบจะบ้าตาย เธอ วันสิริหานวานิช สาวสวย Working Woman เจ้าแม่แห่ง เอช เอ็ม Logistics ยุค สองพันสิบหก อย่างเธอ ดันตื่นขึ้นมาแบบหลงยุคแบบนี้ เธอไม่ใช่มณีจันทร์สักหน่อย ที่จะทะลุกระจกไปกลับได้ นี่อยู่ๆก็ลืมตา แล้วทุกอย่างไม่เหมือนเดิม หรือเธอต้องนอนหลับไปบนเตียงนี้อีกครั้ง เหมือนแพรนวลในเรื่องบ่วงบรรจถร ถึงจะกลับไปยังยุคปัจจุบันของเธอได้ แต่แล้วหญิงสาวก็มีความหวังขึ้นอีกครั้ง เมื่อได้ยินชื่อขวัญจากปากหญิงสูงวัยตรงหน้า ตอนแรกเธอได้แต่ตรอมใจ เพราะนึกว่าตนเองคงเป็นคนที่โชคร้าย ที่ต้องอยู่ในอดีตร่วมร้อยกว่าปีเพียงคนเดียว อย่างดีที่เธอตื่นมา แล้วยังได้เจอหน้าแม่ของขวัญชีวี ซึ่งเธอเคยเห็นหน้าไม่กี่ครั้งตอนเด็กๆ ที่บิดาเคยแนะนำให้รู้จักญาติที่สืบเชื้อสายวงตระกูลเดียวกันมา ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะยังไม่มั่นใจว่าผู้หญิงคนนั้นจะใช่ขวัญชีวีคนที่เธอรู้จักหรือไม่ แต่ถึงอย่างไรก็ขอให้ได้พบเจอก่อน จะมีคนแปลกหน้าที่ไหนจะเรียกคุณหญิงเพ็ญว่าแม่ ก็ถ้าไม่ใช่เธอหรือขวัญชีวี ก็ต้องเป็นคนรู้จักของขวัญชีวีแน่ๆล่ะ วันสิริในร่างของชมนาทตั้งสติใหม่อีกครั้ง เธอต้องการเจอขวัญชีวีให้ได้ และอย่างแรกคือ เธอต้องเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาจากคนรอบตัวเธอ และหยุดทุกการคร่ำครวญนี้ซะ วันสิรินอนกระสับกระส่ายทั้งคืน จากสภาพแวดล้อมที่เห็นรอบตัวในตอนนี้ ไม่ว่าอย่างไร เธอก็คงหลงยุคย้อนอดีตมาแน่ๆ ต่อให้ร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือด เธอก็คงไม่สามารถกลับไปยังพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ในตอนนี้ ดังนั้นกุญแจสำคัญอยู่ที่ขวัญชีวี เธอจะต้องไปหาญาติคนเดียวของเธอ ที่บังเอิญได้มาอยู่ในยุคอดีตร้อยกว่าปีด้วยกันให้ได้ เอาละวันสิริ ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหน เธอต้องไม่ยอมแพ้ หญิงสาวปลุกใจตัวเอง พลางครุ่นคิดถึงสถานที่แห่งนี้ที่เธอฟื้นขึ้นมา ผู้หญิงที่หน้าเหมือนแม่ของขวัญชีวี ดูเหมือนจะเป็นแม่ของผู้หญิงคนที่เธอสวมรอยฟื้นขึ้นมาคนนี้ คุณหนูชมนาท ฉันคือชมนาท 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 วันสิริท่องราวสะกดจิตตัวเอง เธอ วันสิริหานวานิช ผู้บริหารระดับสูงของ เอช เอ็ม Logistics ไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาที่เข้ามาง่ายๆอยู่แล้ว และเธอยินดีที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้เป้าหมายที่เธอวางไว้สำเร็จให้จงได้